สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นรถฉีดยานะครับอะเลมิสึนะครับเครื่องมิตซู GM 182นะครับ6แรงนะครับ ปั๊มเป็นปั๊ม SR 405นะครับเป็นปั๊มเซรามิกนะครับเดิมๆญี่ปุ่นนะครับมันวิ่งได้นะครับพี่มีคันบีบนะครับ คันบีบตัวนี้นะครับบีบไปล้อหมุนเลยนะครับ เก็บสายนะครับปรับตัวนี้นะครับ แรงแน่นอนครับ ท่านใดนำไปใช้งานได้เลยนะครับ เดิมๆญี่ปุ่นนะครับสายเบิกใหม่ให้แล้วนะครับทนแน่นอน แรงดันขนาดนี้สายไม่ดีมีแตกแน่นอนนะครับ ล้อเป็นแบบล้อลมนะครับพี่เติมลมนะครับยางในนะครับ ท่านใดสนใจนำไปใช้งานได้เลยนะครับฉีดทุเรียนสบายๆนะครับสายออก100 เมตรเส้นหนึ่งครับออกกิโล100 เมตรนะครับสายเบิกใหม่นะครับ ปั๊มเซรามิกนะครับ SR 3 40 405นะครับ เครื่องมิตซู OSV GM นะครับทนแน่นอนประหยัดน้ำมันเผาทดด้วยนะครับเครื่อง สภาพสวยครับขอบคุณครับ